แดงดูนี่มันท่ออะไรแค่นี้ นี่ก็ทำพังกันง่ายอยู่ แดงมาดูมันท่ออะไร
หัวหน้าวันนี้จ่ายน้ำได้แน่นอนถูกต้องไหม
บอกว่า3 โมงจ่ายได้แน่นอน
3 โมงนะฮะ3 โมงจ่ายได้แน่นอนสำหรับพี่น้องประชาชนในซอยชัยพรวิถี 22 นะฮะเข้าไปซอยสันติสุข นะครับ เจ้าหน้าที่ยืนยันมาแล้วนะครับวันนี้บ่าย 3ใช้ได้แน่นอน
อะไรช่วยกันได้ช่วยกันหน่อย อย่าดูมันอย่างเดียว เป็นอะไรดูนี้ นะ อะไร ตัดเลย ตัดไม่ออก แดงก็โทรตัดเลย